กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของสามีน้ำมุนเนาะค่ะ สามีน้ำมุนค่ะเพิ่นเว้าให้น้ำมุนฟังเนาะค่ะ เพิ่นว่าขับรถถอยหลังรถบ่ถอยค่ะส้นบ้านเจ้าของเนาะค่ะ เสาหักบ้านเด็กทีพังลงค่ะ สามีน้ำมุนบอกน้ำมุนว่า ซื้อเลขให้แน่ว่าสั่นค่ะ เรื่องราวความฝันของสามีน้ำมุนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกลับไปเบิ่งฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของสามีน้ำมุนค่ะกับสวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ำมุนเนาะค่ะ ถามเพิ่นว่า ฝันล่ะเพิ่นว่าสามีเพิ่นฝันเนาะน้ำมุนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมุนเพิ่นที่ให้แนวทางแนวใดค่ะก็ไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เอา
กับความฝันของน้ำมุนค่ะ
ค่ะ
ฝันจังไดน้ำมุน
แฟนนั้นเพิ่นฝันว่าเพิ่น อั่น ขับรถ ขับรถกระบะเพิ่นนั่นล่ะ ถอย ว่า ว่าสิถอยออก ขึ้นขับรถว่าสิถอยออก รถน่ะแล่นชนหน้าบ้านหยังวะ แล่นเข้าหน้าบ้านดังตุ้ม
บ่ถอยเลย
บ่ถอยเลย ขึ้นรถไปแล้วรถไหลไปทางหน้าบ้านเลย
เดินหน้าเลยเนาะ
แม่น อั่น เพิ่นว่า โอ๊ย อั่น จั่งใดจั่งมาชนบ้านกูน้อบ้านนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เขาเกียร์ถอยแล่นหน้าเสยเนาะ
เข้าเกียร์ถอยแล่นไปทางหน้าเฉย
ค่ะ
โอ้ย ตายแล้วเรือนก็ม่วน เรือนหลังคาเรือนก็ยุบลงทางหน้า เสามันชนเสากลางทางหน้าเรือน
อ๋อ
หม้อง หม้องป้าย อั่น บ้านเลขที่น่ะหล่นลงเลยหยังวะ
อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นสิออกไปทางนอกบ่
แม่น แต่ว่าเพิ่นสิออกไปทางนอก แต่รถขลาดแล่นเข้าหน้าบ้านเลยจั่งว่า
ว่าสิถอยแต่มันก็เดินหน้า
เดินหน้า
ก็ ก็บ่แน่เนาะบ้านเลข
บ้านเลขที่ก็
บ้านเลขที่กับทะเบียนรถนั่นแหล้ว
ที่เนาะ
ค่ะสำคัญอยู่เดะเนาะ
แม่น
บ้านเลข
เพราะ
สำคัญ
ที่ก็บ่แน่
ว่าคูลงเลยมันบ่น้ำมนต์เพิ่นว่า
แม่นทะเบียนรถ โอ๊ย อั่น บ้านเลขที่นั่นหล่นลงเลย
อืม
แต่ว่าก็สิ
ตอนนั้นในความฝันนั้น น้ามนต์นั่นคิดว่าสิไปนำกันบ่
บ่ มนต์นั่นอยู่ในบ้าน มีแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น
โอ้
เพิ่นออกมาผู้เดียวเพิ่น บ้านเพิ่นก็ร้องเอิ้น โอ๊ย รถชนหน้าบ้านว่าซั้น ทะเบียนหล่นลงเลยเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นบอกน้ำมนต์บ่
อืม
เอิ้นบอก
ค่ะ
อ้าว ก็เลยว่ามึงชนจั่งใด หน้ารถบ่บุ้มบ่หยัง แต่ว่าเสาบ้านนั้นหัก
อืม
เสาเสากลางนี่เนาะ
แม่น เสากลางที่แขวนป้าย
ก็
ทะเบียน อั่นบ้านนั่นแหละ
ชื่อบ่อน บ้านเลขที่เนาะ
แม่นแม่นบ้านเลขที่
อ๋อ เสานั้นยุบลงเลยบ่
เสานั้นหักขาดครึ่งเลยนี่ ป้ายทะเบียนก็หลุดลงเลยจั่งว่า
ในความฝันเพิ่นว่าน้ำมุนน้ำมุนได้ด่าเพิ่นบ่
บ่ เพิ่นเอิ้นบอกแต่เมีย โอ๊ย รถชนหน้าบ้านป้าย อั่น บ้านเลขที่หล่นเลยเพิ่นว่า แต่เมียบ่ได้ออกมา
อืม
เพิ่นมีเพิ่นอยู่ผู้เดียวนำรถน่ะ
อืม
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็บ่แน่เดะนี่เนาะ
บ้านเลขที่
ค่ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถ แล้วก็อายุเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนขับเนาะ
จ้ะ เพิ่นเป็นคน
ก็เพิ่นฝันพร้อมเนาะน้ำมนต์เนาะ
เพิ่นฝันพ้อ
ค่ะ ตัวนี้เป็น
จ้ะ
ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เว้าให้น้ำมนต์ฟัง
ตื่นยามมื้อเช้ามาเพิ่นเว้าให้ฟัง
อ่า ตัวนี้ก็เป็นความฝัน
เพิ่นว่าเฒ่าข้อยฝันว่ารถชนหน้าบ้านว่าซั้น
ของสามีเพิ่นเนาะ
ค่ะ ความฝันของสามี
จ้ะความฝันของสามี
อืม เป็นจั่งใดต่อน้ำมนต์บัดนี้
ฮ้วย บัดเพิ่นรู้เมื่อขึ้นมาว่า โอ๊ย ฝันเพิ่นว่า
อืม เพิ่นก็เว้าให้ฟังกลางดึกเลยบ่
เพิ่นก็บอกแม่น เพิ่นเว้าให้ฟังกลางดึกเพิ่นก็บอกแต่ว่าทะเบียนรถกับบ้านเลขที่เท่านั้นล่ะ กับอายุข้อยเด้อเฒ่าเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ซื้อให้แหน่เพิ่นว่า
เพิ่นมักแม่นบ่น้ำมนต์
เพิ่นมัก เพิ่นมักอายุเพิ่นกับบ้านเลขที่ก็มันอยากสิเข้าอยู่ บ้านเลขที่นั่น
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยฝันบ่ฝันว่ารถตันน่ะ
หือกำลังฝัน กำลังฝัน บ่เคยฝันจักเที่ย
เพิ่นบ่ค่อยฝันบ่
บ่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  บ่ฝันเลยเพิ่น นี่มาเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันหยังวะเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าให้ฟัง
เหิ ง ๆจั่งฝันบ่น้ำมนต์อืม
แม่นจ้ะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
อืม บัดนี้ ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดฮึ
ทะเบียนรถ สี่เก้าหนึ่งแปด
4918
จ้ะ สี่เก้าหนึ่งแปด
เพิ่นว่าเพิ่นมักบ่น้ำมนต์ผู้เพิ่นฝันน่ะ
เพิ่นมัก เพิ่นมักเพิ่นว่านี่ล่ะข้อยสิตัดเลนเลขรถข้อยนี่ล่ะ เลขรถข้อยกับเลขบ้านเลขที่
แต่ว่าน้ำมนต์ฝันนี่ก็เข้าดีเนาะเลขทะเบียนรถเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ บ้านเลขที่ก็หนึ่งห้าแปด
ค่ะ
บ้านเลขที่ 158
จ้ะ
แต่ว่าสามีก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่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 เคยฝันจักเที่ย
มีแต่น้ำมนต์ฝันเกี่ยวเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้เป็นสามีฝันเนาะ
อืม จ้ะ
เพิ่นบอกให้น้ำมนต์ซื้อให้
จ้ะ ซื้อให้เพิ่นว่า
ค่ะก็สิตัด
นั่นแหละ
บ้านเลขที่ขึ้น
จ้ะ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ
ค่ะ
ตัดซื้อตัดเอาเนาะซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
ตัวเลข
อย่าลืมอายุเพิ่นเด้อค่ะสี่
อายุเพิ่น
อายุเพิ่นน่ะสี่สิบห้าปี
สี่สิบห้า
จ้ะ
สี่สิบห้าเต็มบ่น้ำมนต์
จ้ะ สี่สิบห้าเต็ม
ค่ะ
สี่
ที่น้ำมนต์ฝันเห็น เห็นเพิ่นว่าเพิ่นมา มาเมีเมียนบ้านเนาะมาเมียนเรือนเนาะว่าสิลงมาอยู่เนาะก็เข้าเนาะบ้านเลขที่เนาะ
จ้ะ เข้า บ้านเลขที่เข้า
ค่ะ
ตอนนั้น
เข้าบ้านเลขที่
จ้ะ
ค่ะเอาไปตัดเล่นลองเบิ่งเนาะค่ะ
เพิ่น
เพราะว่า สามีน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเพิ่นก็ให้น้ำมนต์สื่อมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าอั่นรถเนาะค่ะว่าสิถอยหลังก็เดินหน้าไปตำเสาเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กะตัวเลขของเพิ่นก็สี่เก้าหนึ่งแปดบ้านอัน
ทะเบียนรถค่ะ
ที่ทะเบียนรถได้เนาะ
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งแปดก็ไม่ตำบ้านก็ซื้อ
ค่ะ
บ้านเลขที่
ไปทะ อันบ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
บ้าน
จ้ะ
บ้านเลขที่พังเลยเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นนี่ก็
จ้ะมันหล่นลงทาง
ค่ะ
หนึ่ง
ล่าง
ห้าแปดบ้านเลขที่
ค่ะ
จ้ะ บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปด
อืม อายุสามีเพิ่นก็สี่สิบห้าปีเนาะ
จ้ะ จ้ะ สี่สิบห้าปี
ค่ะเอาไปตัดเด่นพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ตัดเลนเอา
ฮักฮักโยดลงพื้นเลยเพิ่นเพิ่นว่า
เสาขาด ป้ายทะเบียนหลุด แต่หลังคานั่นบ่ลง
หลังคาบ่ลง
เสา บ่ เสาขาดครึ่งซื่อ
ค่ะ
เสาขาดครึ่งค่ะ
ลงแต่ปลายบ้าน
จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าน้ำมนต์ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นมักตัวใดแฮง
เพิ่นมักนั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักบ้านเลขที่กับ
เพิ่นมักบ้านเลขที่
กับทะเบียนรถ มันก็สิหลุดกันอยู่ตัวเดียว เบิ่งเอา
ค่ะ
อืม
มันสิหลุดกันอยู่แต้มเดียว
ค่ะ ค่ะ
ปะ ตัดสับหน้าสับหลังบ้านเลขที่แม่น
ตัดเนาะตัดเลนเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถก็สี่เก้าหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ตัวคันคันอยู่หาเนาะตัวนี้เป็นหนึ่งหาแปดเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ตัดหน้าตัดหลังคือน้ำมนต์วานเนาะ
จ้ะ ตัดหน้าตัดหลังเอา
ค่ะ
ทะเบียนรถกับบ้านเลขที่มันก็เข้ากันอยู่
ก็เข้าเข้ากันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ความฝันของน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ
อืม
ฝันส่ำ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ล่ะค่ะ ฝันบ่ยาวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำมนต์สรุปตัวเลขของน้ำมนต์เนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สามีเพิ่นฝันเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นค่ะ ทะเบียนรถค่ะ สี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าขับรถส้นบ้านเจ้าของเนาะค่ะต้นเสาหักต้นหนึ่งค่ะ ที่บ้านเลขที่หอยอยู่ค่ะ พังลงมาค่ะบ้านเลขที่ก็พังลงมาอยู่ดินเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งห้าแปดเนาะค่ะ เพิ่นว่าให้ตัดเอาหมุนเอาเนาะค่ะ อายุของสามีเพิ่นสี่สิบห้าปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกโศกหมันหมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของหน้ามุ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ